สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้ป้า Winnie จะพามาดูวิธีการใช้ประโยชน์ของมะละกอส่วนต่างๆ ประโยชน์ของมะละกอสุกนะคะ มะละกอจริงๆแล้วทุกส่วนของมันจะมีประโยชน์หมดเลย ทั้งใบ แล้วก็ยางของมะละกอทำให้เนื้อต่างๆนุ่มยุ่ยอร่อยนะคะ ซึ่งมันเป็นมีสารโพเทียสที่สามารถจะย่อยสลายเนื้อที่เอ่อเขาเรียกอะไรเนื้อที่เอ่อหนืดให้ให้นุ่มได้นะคะ แล้วก็เปลือกของมะละกอนะคะสามารถนำไปปั่นแล้วก็หมักผมแล้วก็หมักผิว เพื่อให้ความนุ่มชุ่มชื้นผมก็จะดูดกดำไม่แห้งนะคะแล้วก็เนื้อของมะละกอก็ใช้รับประทานเป็นยาย่อยระบาย แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากเลย ส่วนเม็ดของมันนะ <laughs> เม็ดของมะละกอเป็นที่รู้จักกันมาเนิ่นนานว่าสามารถใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้นะคะ ดีเยี่ยมเลยแล้วก็เม็ดของมันมีอะไรมากมายที่ที่ดีนะมีอะไรที่ดีต่อต่อท้องแล้วก็ต่อระบบย่อยอาหาร แล้วก็ป้องกันการก่อตัวของมะเร็ง และมีสารอันตี้อนุมูลอิสระมากมายอยู่ในเม็ดของมะละกอ แล้วก็แน่นอนคือสามารถใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้มาดูกันเลยนะคะว่าป้า Winnie ทำอย่างไร ก่อนอื่นก็จัดการผ่าแบบนั้นเลย เสร็จแล้วเม็ดของมันป้า Winnie ก็จะเอาแยกออก ทุกส่วนใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนะคะทุกคนแต่ก่อนที่จะนำมามาผ่าแบบนี้เอาไปล้างซะก่อนนะคะ นี่เลยป้า Winnie ก็หั่นแบบนี้เลยก็แยกออกทุกส่วนเลยนะคะเปลือกของมันเม็ดของมัน เสร็จแล้วลืมบอกไปว่าสำหรับคนที่เอ่อเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะเม็ดของมันที่ไปปั่นทำสมูทตี้จะมีประโยชน์มากเลยจะมีประโยชน์มากกว่าสิ่งใดมีประโยชน์มากกว่าทรอนแบร์ที่เขาดื่มกันในประเทศสวีเดนด้วยซ้ำไปนะคะทุกๆคน นี่เลยก็จะได้มะละกอออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แค่เอามีดไปปาดเม็ดออกมาอย่างนี้ใช้ว่านหางจระเข้ปอกเปลือกและล้างให้สะอาด มะละกอกับว่านหางจระเข้ เสร็จแล้วก็ได้ครีมทาผิวหรือพอกผิวจากมะละกอสุกและก็ว่านหางจระเข้ปั่นให้เนียนแบบนี้ใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น เสร็จแล้วก็ปั่นเปลือกมะละกอใส่น้ำลงไปนิดหน่อย นิดเดียวนะคะอย่าใส่เยอะ ปั่นให้ละเอียดนิ่มเลยนะ เสร็จแล้วครีมหมักผม แล้วก็ครีมทาผิวหรือครีมครีมพอกหน้าเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะทำสมูทตี้ ผลไม้โดยใส่ เม็ดมะละกอลงไปนะคะแล้วก็ปั่นให้ละเอียด มะละกอลูกเดียวนะคะได้ประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ เอ่อครีมพอกหน้าครีมหมักผม ใช้กินเป็นอาหารเช้าใช้ทำเครื่องดื่มที่สามารถ เอ่อขับถ่ายพยาธิได้โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะทุกคน แม้กระทั่งใบมะละกอป้า Winnie ก็นำมาใช้ปั่น ทำเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพตอนสมัยที่ไปเยี่ยมแม่ที่เมืองไทยมีพร้อมทุกอย่างก็ผสมผสานระหว่างน้ำมะกรูดน้ำมะนาวแล้วก็ว่านหางจระเข้แล้วก็ใบมะละกอ นี่เลยป้า Winnie ก็หมักผมด้วยมะละกอปั่น เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็พอกหน้าทาหน้าบางๆให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอ หน้าก็จะออกมาดูดีมากเลยนะคะใสๆแล้วก็นุ่มไม่เป็นฝ้าแล้วก็ ผมก็จะมีน้ำหนักแต่ว่าสระยากมากเลยนะคะต้องพยายามสระเอายางมะละกอออกให้เกลี้ยง ลองทำดูค่ะรับรองไม่ผิดหวังจริงๆ